สวัสดีคุณดูด้วยครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันแล้วในเกม Survival ครับ พักจากการยิงปืนมาสักพักหนึ่งก็มาเล่นเกมนิดหน่อยนะ คลิปนี้จะมาทำอะไรก็ยังไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ๆตอนนี้ไอเสือดำมันวิ่งไล่กัด นี่ เอ้า นี่ ได้จะกดซะหน่อย นี่เสือดำตรงนี้เลยยังไม่มีอะไรสู้กับมันเลย สู้กันตรงนี้วะเอาเว้ยแรด มาหาแล้วมันดู เข้าบ้านก่อน ระบบมันไม่เหมือน Minecraft อะ มาหาแล้ว มึงไปสู้กับเสือดำดิ ไปสู้กับมันดิ ทางออกมีทางเดียวด้วย โอ้จะออกยังไงคนดู ทำไมหมอกมันลงวะตรงนี้ หาอะไรไม่เจอเลย หาอะไรกินไม่ได้ไม่มีอะไรให้กิน มีแต่ฟักทองเน่าอ่ะ เนี่ยฟักทองเน่า เดินตรงไปเรื่อยๆได้เผื่อเจอของกิน ของกินอยู่ไหนครับ วางไปก็เก็บไอ้พวกนี้ไปด้วย พวกนี้มันนี่ครับปลูกได้ เป็นส่วนผสมในการใช้ปืน แม่งหมอกมันก็ลงอีก เอาจริงลงที่ได้นะเนี่ย อย่าไปไกลมากกว่านี้เลยกลับดีกว่า นี่ไงเจอของกิน ได้กินแล้วของ จะตายเอา น้อยเกินไปวะ เอา ช่างแม่งแล้วกัน เอาไอ้พวกนี้ไปด้วยไปปลูก อันนี้ต้นข้าวปะต้นข้าวตัวนี้ ไหนก็เจอแล้วปลูกไปด้วยเลย ยังไม่เจอหลุมศพเลยเจอวัว โอ้โหแม่งมีไอ้นี่โอ้โหตัวผู้อยู่อีก ไม่กล้าไปทำอะไรมันนะตอนนี้ อยู่ไปอดๆอยากๆก่อนแล้วกัน สิงโตอีกโอ้โห จะเจอฟักทอง เอามาตีกันดิตีกันดิ กัดดิ ลาปะน่ะอยู่ข้างหน้า กัดดิ เอ้าไม่กัดว่ะ กูเข้าไปเก็บของกินมาจะ เห็นกูปะเนี่ย ทางกลับบ้านอยู่ทางไหนวะเนี่ย นั่นน่ะมากัดกันแล้วนะ ใช่ปะ เอาไหนวะ ตรงไหนวะมันกัดวะ นั่น เอ้ยสิงโตกับไอ้นี่มาปลา อย่ามาหากูนะ กินนี่ไปก่อนจะได้มีเลือด ไปแย่งเนื้อมันได้แล้วนะไอ้พวกเชือกนี่มันทำอะไรได้ยังไม่รู้เลย จำไม่ได้แล้วลืม มันจะโตให้ไหม ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ไป มืดพอดีเลยวะ เอ้ย ไอ้เหี้ย ต้องยอมเสี่ยงครับคุณดู มันจะมืดแล้วต้องรีบไป เอาเก็บไว้ในกล่องก่อนอะไรที่มันนี่ หนัง มันครับของได้นะหนังอะ ชุดก็เปรียบเสมือนเกราะชุด เอาอะไร มีนี่เก็บไว้ก่อน ไอ้พวกนี้เอาไปปลูกทีหลัง ตอนนี้นอน เอาแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ลืมว่ะ ครับใหม่เลยแล้วกัน วางตรงนี้แหละ เอ้ามันก็ไม่ได้ยังไม่มีนั่นเลย โอ้โหลืมดูไปเอาก่อน มันไม่มีแร่ครับเลยครับไม่ได้ เอ้า แล้วแร่กูอยู่ไหนเนี่ย อ้าวหายว่ะ พี่ขุดตรงนี้ที่เดิมก่อน ขุดหินก่อนไม่มีอะไรให้นี่เลย นี่ไงที่เจาะเรา โอ้โหขุดหินกว่าจะได้ มันได้ปะเนี่ย โอ้โหโคตรนานอ่ะกว่าจะได้ เอาแค่3ก็พอแล้วไป let's go ครับขุดไม้มาใหม่ฮะเพื่อเป็นฐานฮะ เอาไม้เป็นฐานก่อน เอาชีวิตรอดยังถึงไหนเลยตายละ โดนรัดขวิดไปตายเลยค่ะที่ ปักทอดไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะจำไม่ได้ฮะ ขุดไอ้พวกนี้ไปด้วย ไม้พวกนี้ไปด้วยเอาไปทำเป็นฐานนะลงเหมืองจะได้มีฐานนะ ทำทอด มันพังโคตรง่ายเลยมันไม่ใช่ขวาน ยังครับพวกธนูพวกไอ้หอกไม่ได้ มีม้าตรงนี้ อยู่ตรงไหนว่าเหมืองน่ะ หมอกลงอย่างนี้ด้วยแม่งเอ้ย เฮ้ยมีหมูว่ะ เอาหน่อยไหมหมูเอาหน่อยไหมเฮ้ยไอเสือ ไม่เอาเสือ เดี๋ยวมันก็ฆ่ากันนะนั่น เอาจริงเล่นเกมนี้มันหลงได้นะเล่นเกมนี้หลงได้นะ ถ้าหลงก็ต้องตายสถานเดียว เพราะไม่มีท็อตเยอะขนาดนั้น ตรงไหนวะเหมืองจำไม่ได้เว้ย เหมืองในแบบนี้แม่งในเกมนี้หายากด้วย จำไม่ได้ว่าเหมืองอยู่ตรงไหน อาหารก็ไม่มีให้กิน ไม่มี เมื่อกี้ว่าจะฆ่าหมูป่าหน่อย ก็ฆ่าไม่ได้ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วหมูป่ามาน้องขอเนื้อหน่อยน้อง พี่ขอเนื้อหน่อยน้องขอเนื้อหน่อย ตีมันตีมันดิตีมันตีมันนี่เฮ้ย หนีมันหนีแล้วจะตายแล้ว อ่าฮะได้แล้ว เดี๋ยวดรอปนะเดี๋ยวดรอปมาเร็วๆได้เนื้อแล้ว แอบฝนก่อนแอบฝนก่อนเดี๋ยวเป็นไข้ มันต้องเผาก่อนนะถึงจะนี่ได้อะ มันเริ่มหิวแล้วตอนเนี้ย เหมืองตรงไหนไม่รู้เหมืองหาไม่เจอ ตัวเปียกชื้น เหมืองตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ จะเล่นได้กี่ตอนไม่รู้เกมนี้ โอ้ยเสือ เฮ้ยมึงไล่กูปะเนี่ย เลือดกูน้อยด้วย เกราะก็ไม่มี น่าอยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไงเจอแล้ว มีหมีอยู่อีกโอ้โหหมีดักเลย หมีกับหมานี่ดักไว้เลย มึงออกจากถ้ำมึงไง ดูดิเต็มเลย จะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เสียงไหม เสียงไหม ตายแล้วแหละ ของมีไม่ค่อยเยอะของอะ แม่มองหน้ากูทำไมฮะฮะ จะเอาไงฮะมึงจะเอาอ่ะ ไอ้จะหมดแล้วไป ไป อย่าทำผม ไม่นะ เสียดายของไม่ใช่หรอกกูเสียดายของ ไม่ต้องไปหาใหม่ มาหากูนี่พวกมึงมาหากูนี่ เฮ้ยมาหากูนี่มา มึงไม่เห็นกูอะ ไม่เสือกว่ายน้ำเร็วด้วย เออมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะ เอ้ย ตายแล้ว โอเค ยอมแล้วกัน เสียของหมดแล้ว อะไรเนี่ยหนาวเกินไปเหรอ ไม่มีกองไฟ ไม้ก็ไม่มี แต่ตรงนี้แล้วกันไม้ หมามาเริ่มมาหาแล้วอยู่เข้าบ้าน พวกนี้ก็เห่าจริงๆไอ้พวกเฮียเนี่ย มันหนาวฮะมันไม่มีนี่ ก่อตรงนี้ เราก็นอนตรงนี้ โอเคนอนก็นอนตรงนี้ นอนได้ไหม เอ้า ทำไมนอนไม่ได้อะ โอ้ยอะไรวะ เอ้า ไปใกล้มันก็ตาย ได้ร้อนนะเฮ้ยร้อนร้อนจนตายนะเฮ้ยนั่น พวกนี้เริ่มโตแล้ว เฮ้ยฟักทองผมเริ่มโตแล้วเว้ย ฟักทองเริ่มโตแล้ว ตอนนี้ขอไปดูเหมืองหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็มีไม้แล้วหมอกลงอีกโอ้โห เอ้ยมึงจะมาเฝ้าทำไมตรงนี้วะ เอาไอ้ของยังอยู่นี่หว่า คิดว่าหายไปแล้ว ไม่มีอะไรทำอะไรมันเลยทำอะไรไม่ได้อะ มันมาเฝ้าบ้าเออเหนื่อยอีก ตัดไม้ให้เยอะๆก่อน จะวิ่งเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้มันดักทางออกเอ้ยดักทางเข้า พวกมันก็ไม่ยอมกัดกันด้วยนะ ตัดไม้เยอะๆเอาไปเป็นถ่านครับลงเหมือง เสียงอะไรวะ เมื่อไหร่กูจะลงได้วะเนี่ย ไปยังวะ ไปแล้วไปแล้ว มีเสือดำอยู่ตรงนู้น ไม่ต้องเอาครบหรอก แค่พอได้อะ ออกสิครับเอ้ยไม่ยอมออกให้ เป็นหาอะไรของมึงเนี่ย เอานี่มาวางนี่ก่อน เอ้ยมึงก็ลั่นอยู่นั่นแหละ เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ขุดไอ้นี่ก่อน ขุดไอ้พวกนี้ก่อน ได้เวลาลงเหมืองแล้ว จะได้อะไรมายังไม่รู้เลย โอเคได้นี่มาแล้ว ก็ไปวางฮะ วางอีก ทีนี้ก็ขุดหินครับขุดหินก่อน ขุดตรงขุดฝั่งนี้แล้วกัน เพื่อทำเตาเผาฮะจะได้ ทำถ่านได้ แต่เนื้อไม่มีเนื้อไม่มีให้แดกเลยเนื้อ มือตื้อเลย ลงไปนิดหน่อยก็น่าจะปิดคลิปแล้วมันนานละ30 นาทีแล้ว ตัดคลิปจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ ได้แค่8น่าจะได้ละ ใช้ ถ่านในการเผาไม้ ได้แค่เนี้ย ไข่ก็จะเน่าละไข่เด็กไข่ก่อน ได้มาแล้วชิ้นหนึ่ง เอา2 ชิ้นพอดี เอา ได้มา4เอง จะพอไหมเนี่ย ถ่านก็ไม่เห็นเลย ข้างในถ้ำนี้อาจจะเจอพวกเสือพวกอะไรอยู่อีก เจอแร่อะไรก็ไม่รู้ แร่ตัวนี้คือแร่อะไรไม่รู้ ไม่ค่อยชอบเอ้ยไม่ใช่ เหลือชิ้นเดียวด้วย เอา ตัวไหนอะ อ๋ออยู่นี่ ไม่กดออกยากเว้ย อ้าว มีแค่นี้ ไม่เข้ามาเพื่อ งั้นขุดลงไปเลยงั้นอ่ะ ขุดลงไปเลยครับเสียงตายเลยเสียงตาย เฮ้ยจะดีเหรอวะท็อตก็ไม่มีเฮ้ย ท็อตไม่มีนะ ท็อตไม่มีนะเนี่ย ไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ได้เวลด้วย ได้เวลด้วยขุดไปได้เวลด้วย ไอ้เลเวลถ้ามันเพิ่มขึ้นอ่ะเราวิ่งไวขึ้นอะไรมันดีขึ้นนะ เช่นตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้น ไม่เจอเหล็กบ้างเลยต้องลงเหมืองดีๆหน่อย ถ่านก็ไม่มีอ่ะ เอ็งถ่านก็ไม่มีอ่ะ จะไปยังไงวะ ลงไปหาเหมืองใหม่อ่ะ ไม่อาจจะลงตรงนี้แหละจะไปเอาไม้เอาอะไรมาเพิ่มก่อน เสือดำนี่ก็นี่จริงเว้ย ไอ้เหมืองที่เราเห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้ สาหร่ายมันทำหาได้ว่าสาหร่าย ไอ้หมีนี่วะขึ้นขึ้น ทำได้ ไอ้นี่มันทำไอ้นั่นได้นี่หว่าเกราะได้นี่หว่าเกราะไม้ จะไม่ผิดนะ ไอ้ตัวเนี้ย พวกมึงไม่แย่งกูทำอะไรเนี่ย กูไม่ได้ให้มึงกิน ในทางกลับบ้านวะ เอ้าไหนทางกลับบ้านวะ เอ้ยมืดแล้วนะเฮ้ย เอ้ากูหลงซะงั้น กูเดินเดินมาเลยวะ เนี่ยตอนคืนนี้พวกนี้ก็ห้าวแล้ว เขานี่ไงไม่เดินเลย เอาแร่พวกนี้เก็บไว้ก่อนไข่มากินไข่อะ เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน กินก่อนครับกิน เดี๋ยวตายฮะเอ้าติดพิษโอ้ อะไรวะ ต้องนอนฮะต้องนอน โอ้โหยังไม่หายเลย ต้องนอนว่ะคนดูแบบเนี้ย ป่วยฮะ ป่วยก็ต้องนอนนะป่วย ไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะตอนนี้ โนดียังไม่หายเลย เฮ้ย จะเดินทำอะไรข้างนอกก็ทำไม่ได้ฮะแรงไม่มี เหนื่อยง่าย ไม่มีก็จ้องจะเอาคุยอย่างเดียวเลย ไม่มีทั้งสองตัว นอนไม่ได้อีกหมีเยอะนอนไม่ได้ มันป่วยทำไง มองหน้าทำสิแตกน้อง นอนได้ไหม เออนอนได้นอนไปก่อน หายแล้ว ก็หิวเช่นกันตอนเนี้ย แต่เสือเต็มเลยเสือเนี่ย เลเวลยังไปไม่ถึงไหนเลยเลเวล มันหิวเลยว่ะคนดู ออกไปไม่ได้ว่ะ ไงวะ แม่ง จะ1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ยออกไปไม่ได้วะ เอาจบคลิปแล้วกัน เอานะมันนานแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรในคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย